สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ thanaprom 45 แผ่บุญเป็นกุศล สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาตามหมายเลขของวันเกิด นอกจากนี้ยังทำนายเลขสุดท้ายของบัตรประชาชนได้ด้วย โดยการทำนายหรือแนะนำจะมีทั้งข้อดีข้อเสียตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ที่จะนับวันใหม่ในเวลา 6 โมงเช้าคือพระอาทิตย์ขึ้น เรื่อยไปจนถึงตี 5:59 นาทีจะนับเป็นวันเดียวกันครับ การทำนายนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดรวมไปถึงลัคนาราศีเกิดของแต่ละคน ซึ่งอาจจะมีผลดีผลร้ายแตกต่างกันไปบ้าง โหราศาสตร์หรือเลขศาสตร์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขศาสตร์ของคนที่เกิดวันที่ 18 ครับ โดยมีเลข 1 คือดาวพระอาทิตย์นำหน้า และมีเลข 8 เป็นดาวพระราหูตามหลัง เป็นคู่เลขที่ไม่ค่อยจะส่งผลดีต่อกันเท่าไหร่นัก มีความตรงข้ามขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัด พระอาทิตย์คือความสว่างความดีงามชื่อเสียงเกียรติยศ แต่พระราหูคือความมืดความลุ่มหลงหลงผิดอบายมุขสุ่มเสี่ยงต่อการเสื่อมเสียชื่อเสียงและเสียหายในหลายอย่างครับ การจับคู่กันของพระอาทิตย์กับพระราหูจึงทำให้คนที่เกิดวันที่ 18 ชีวิตมักไม่แน่นอน ขาดความมั่นคง บางครั้งชีวิตขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วร่วงหล่นตกต่ำฉับพลันได้ หลายครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว หรือรับมือไม่ทันเลยทีเดียว ชีวิตมักพบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ จึงต้องเตือนตนเองให้มีสติรอบคอบอยู่เสมอครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาจิตใจตนเองดีแล้ว จะมีวุฒิภาวะ แยกแยะพิจารณาผิดชอบชั่วดีได้ มีคุณธรรม รักความยุติธรรม ต่อสู้เพื่อความถูกต้องแบบคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะความดีและการรักษาความดี ยืนหยัดเพื่อความดีความถูกต้องในโลกความเป็นจริงนั้นทำได้ยากยิ่ง แต่ความชั่วความเลวความผิด ความโลภความลุ่มหลงในกิเลสนั้นครอบงำและชักนำคนให้คิดผิดทำผิดได้ง่ายกว่าครับ ดังนั้นคนวันที่ 18 ต้องระมัดระวังให้มาก อย่าให้พลังของพระราหูครอบงำชีวิตจิตใจ เข้าสู่ด้านมืดได้ครับ อุปนิสัยโดยทั่วไปของคนวันที่ 18 เป็นคนที่มีความกล้าหาญ สติปัญญาดี ฉลาดไหวพริบดี เอาตัวรอดเก่ง มีความทะเยอทะยานสูงที่จะทำทุกอย่างไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ บางครั้งไม่สนใจว่าจะเป็นทางสายขาวหรือสายเทาครับ พระอาทิตย์กับพระราหูเมื่อเข้าคู่กันแล้ว จะมีพลังผลักดันให้มีความทะเยอทะยานสูงมาก พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ตนเองประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า ในสิ่งที่ตนเองรักตนเองชอบหรือผูกพัน ไม่ว่าจะทำเพื่อตนเองหรือเพื่อครอบครัว เพื่อคนที่ตนเองรัก เพื่อญาติสนิทมิตรสหาย บริวารใกล้ชิดสนิทสนม เป็นคนที่ไม่รีรอชักช้า แต่จะเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จโดยรวดเร็วไม่ยอมให้อะไรมาขัดขวาง ถ้าใช้เส้นสายได้ก็ใช้ ถ้ามีทางลัดได้ก็ใช้ ใครที่ทำตัวเป็นปัญหาคิดร้ายปองร้าย ขัดแข้งขัดขาต้องถูกกำจัดออกไป หรือเหยียบข้ามศัตรูตัวร้ายไปได้ก็จะทำโดยไม่สนใจ บางครั้งออกจะเอาตัวเองเป็นใหญ่อยู่บ้างครับ คนวันที่ 18 เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูง ไม่ย่อท้อหรือยอมแพ้อะไรง่ายๆ ถ้าได้ตั้งใจทำอะไรแล้วจะตั้งมั่นมีความมานะพยายาม ศึกษาหาความรู้ ฝึกฝนจนเก่งจนชำนาญ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ มีความปรารถนาแรงกล้าในความสำเร็จอย่างสูงและรวดเร็วด้วย แต่อาจารย์ขอเตือนให้ระวัง เพราะพลังของราหูจะดึงดูดคุณให้ใช้ทางลัด ทางไม่ค่อยถูกกฎหมายหรือทางที่ผิดศีลธรรม ซึ่งอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนภายหลังได้ ยังไงถ้าจะใช้ทางลัดหรือใช้เส้นสายก็พยายามทำให้ถูกต้อง โปร่งใสด้วยจะดีที่สุด แต่ที่จริงแล้วคนวันที่ 18 เดินทางตรงมุ่งสู่ความสำเร็จได้อย่างโปร่งใส ไร้ข้อกังขาได้เลยถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริง โดยไม่ยอมแพ้ให้ตนเองตกอยู่ในพลังอำนาจด้านมืดของพระราหู โดยให้ยึดมั่นพลังด้านดี ด้านที่สว่างของพระอาทิตย์ไว้เป็นหลักจะประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ครับ จากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าคนวันที่ 18 เป็นคนที่มีอารมณ์ซับซ้อน แปรปรวน ของด้านสว่างกับด้านมืด ด้านที่ผ่องใสกับด้านที่หม่นหมอง ด้านที่สงบสุขสุขุมมีสติ กับด้านที่มีกิเลสผลักดันจนขาดสติอย่างนี้เป็นต้น คนวันที่ 18 จึงควรฝึกสมาธิภาวนาบ้าง เพื่อดึงให้ตนเองเป็นคนที่มีอารมณ์สงบมั่นคง มีสติ มีจิตใจที่เข้มแข็งผ่องใส ตั้งมั่นในศีลธรรมดีกว่าปล่อยให้ตนเองขาดสติ ตกเป็นทาสอารมณ์ด้านมืด ลุ่มหลงในกิเลสอบายมุขอันจะทำให้อนาคตที่ดีต้องดับวูบพังพินาศได้ครับ คนวันที่ 18 ชีวิตมักเผชิญกับความสั่นคลอนไม่มั่นคง ไม่มีความแน่นอนในชีวิต อยู่ที่ไหนได้ไม่นาน ชีวิตมักมีการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่อยู่บ่อยๆ หลายคนที่เกิดจากที่หนึ่งแล้วไปเติบโตอีกที่หนึ่ง แล้วพอทำงานก็ต้องไปทำงานต่างถิ่นอีก ชะตาชีวิตอยู่ไม่ติดที่ ประกอบกับอุปนิสัยเป็นคนเบื่อความซ้ำซากจำเจ เบื่อกับการอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานานๆ ไม่เกรงกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือต้องเจอกับสิ่งท้าทายใหม่ๆ เป็นคนที่พร้อมลุยกับหนทางข้างหน้าอยู่เสมอครับ คนวันที่ 18 จะเป็นคนที่มีกฎมีระเบียบในชีวิตส่วนตัว และในเป้าหมายของตนเองสูงพอสมควร ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวหรือข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว บางคนชอบความ perfect สมบูรณ์แบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก จัดอะไรวางอะไรไว้ที่ไหน ห้ามใครมาแตะมายุ่งจะเป็นเรื่องได้ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาตนดีแล้วจะเป็น perfectionist นิยมความสมบูรณ์แบบในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย ที่ทำงาน ความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน การติดต่อคบหากับคนทั่วไป การวางแผนและดำเนินการเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบ แม้กระทั่งการดูแลตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผม บุคลิกการวางตัว ก็ต้องเป๊ะสมบูรณ์แบบไร้ที่ติครับ หลายคนไม่ได้หยุดความสมบูรณ์แบบไว้แค่ตัวเอง แต่คนรอบตัวสิ่งรอบตัวก็ต้องสมบูรณ์แบบไปด้วยครับ คนวันที่ 18 บางคนยังเป็นคนที่ใจใหญ่ ใจดี ชอบช่วยเหลือผลักดันให้คนอื่นก้าวไปสู่ความสำเร็จสมบูรณ์แบบตามตนเองไปด้วยก็มี เพื่อตนเองจะได้แวดล้อมด้วยผู้คนและสังคมที่สมบูรณ์แบบครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาตนดีแล้วจะเป็นคนที่หัวก้าวหน้า คิดการไกล มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบทดลอง ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆ หรือแนวทางใหม่ เพื่อความสำเร็จไม่ใช่คนที่จะย่ำอยู่กับที่ มีความทะเยอทะยานสูง เข้มแข็งต่อสู้บากบั่นไม่เกรงกลัวอุปสรรค เป็นคนฉลาดปฏิภาณไหวพริบดี เรียนรู้ไว เอาตัวรอดเก่ง มีเล่ห์เหลี่ยมในการเอาตัวรอดสูง ปรับตัวเข้ากับผู้คนสถานการณ์สิ่งแวดล้อมต่างๆ ได้ดี และทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีการคิดไตร่ตรอง วางแผนไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ มีความคิดฝันอะไรในใจที่เป็นเป้าหมายในชีวิต หรือในอาชีพการงาน ก็ต้องต่อสู้ฟันฝ่าให้สำเร็จเป็นจริงให้ได้ เป็นคนที่มีความฝันแต่ไม่ใช่คนที่จะมาฝันอะไรลมๆแล้งๆ ฝันแล้วต้องสร้างฝันให้สำเร็จเป็นจริงครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาตนดีแล้ว จะมีความคิดกฎเกณฑ์ วิธีการระเบียบแบบแผนของตนเองสูง สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเองให้มีความมั่นคง ไม่โอนเอียงหลงเชื่อหลงคารม หรือลุ่มหลงเสน่ห์ใครง่ายๆทำให้มีเป้าหมายในชีวิตหน้าที่ธุรกิจการงานที่ชัดเจน มุ่งตรงสู่เป้าหมายความสำเร็จที่วางไว้โดยไม่ไขว้เขวไม่สั่นคลอนครับ คนวันที่ 18 หลายคนที่ได้ฝึกสมาธิ ฝึกการควบคุมสติอารมณ์ให้ดี ควบคุมความอยากความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆ ได้ มีสติใฝ่ดี คิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลที่ถูกต้องเหมาะสม ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมีคุณประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น และเป็นคนฉลาดในการจัดการในการวางแผน ชอบคิดและมองการไกล มีแนวทางป้องกันหรือมีทางหนีทีไล่เมื่อเกิดภาวะคับขัน เกิดอุปสรรค หรือวิกฤตต่างๆ ในอนาคตไว้ด้วย เพื่อให้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ต้องเผชิญกับความล้มเหลวในวันข้างหน้าครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาตนดีแล้ว จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคนที่ตนเองรักหรือผูกพันใกล้ชิดเป็นอย่างดี มีความยุติธรรมไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบตนเองเช่นกัน เป็นคนจริงใจตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ดีมาดีตอบ ร้ายมาก็เชิญรอการตอบโต้ที่สะสมได้เลย ใครจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ถูกต้องกับตนเองกับคนรักคนใกล้ชิด หรือกับธุรกิจหน้าที่การงานที่ดูแลรับผิดชอบอยู่ ไม่ยอมโดยเด็ดขาดจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด จนกว่าจะได้รับชัยชนะที่ถูกต้องชอบธรรมครับ คนวันที่ 18 ถ้าได้รักได้นับถือใครแล้วก็รักจริง แต่ถ้าได้เกลียดหรือหมดความนับถือใครแล้วก็ขอให้อยู่ห่างๆ อย่าได้พบเจอกันอีกเลยก็จะยิ่งดีครับ คนวันที่ 18 โดยทั่วไปชีวิตของคุณมักมีศัตรูปองร้าย มักถูกหลอกลวงถูกใช้ให้เป็นเครื่องมือ ถูกกดดันหรือถูกคุกคามจากผู้มีอิทธิพล ผู้มีอำนาจมืด ที่มาพร้อมกับพลังเร้นลับของพระราหู เป็นผู้มีอำนาจจากที่ลับที่มีจิตใจเลวร้าย ไม่ดีงามไม่มีคุณธรรม หลายครั้งที่คุณไม่มีทางขัดขืนต่อสู้ต้องจำยอม หรือต้องยอมแพ้ ถ้าฝืนไปต่อต้านต่อสู้กับพลังอำนาจมืดของคนหรือกลุ่มคนเหล่านั้น จะยิ่งมีแต่ความเสียหายอย่างหนักต่อชีวิต แต่ถ้าขืนยอมร่วมขบวนการเดียวกันกับอำนาจมืด ผู้มีอิทธิพลทึมเทา อบายมุขผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม นานวันเข้าคุณก็จะต้องได้รับความเสียหายต่อชีวิตอย่างแสนสาหัสเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพราะอิทธิพลมืด หรือเพราะถูกจับถูกดำเนินคดี ลงโทษทางกฎหมายทั้งหนักทั้งเบาครับ ทางที่ดีถ้าเห็นแนวโน้มของพลังมืดที่จะเข้ามาจู่โจม ครอบงำชีวิตจิตใจ ครอบงำในเรื่องธุรกิจการงานการเงินของคุณ ตั้งแต่แรกเริ่มควรรีบปฏิเสธ ถอยห่างหรือถอนตัวอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันด้วยจะดีที่สุดครับ คนวันที่ 18 จะมีทั้งคนที่พัฒนาตนเองไปในทางที่ดี กับคนที่ยังไม่พัฒนาตนเอง หรือคนที่หลงผิดจนชีวิตล้มเหลวพังพินาศไปเลย คนวันที่ 18 บางคนที่มีลัคนาราศีหรือทำบุญวาสนาไว้ดี มักโชคดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจบารมีคอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่บ้าง เป็นคนที่มีโชคในการวิ่งเต้นเส้นสายเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ เพราะเป็นคนขยันจริงใจ มุ่งมั่นไม่ย่อท้ออะไรง่าย ๆ มีความรับผิดชอบฉลาดมีไหวพริบดี แก้ปัญหาอุปสรรคเก่ง มีคารมที่ดี เข้าใจและรู้อกรู้ใจผู้หลักผู้ใหญ่ จึงทำให้เป็นที่รักที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ ถือว่าเป็นพลังด้านดีจากพระอาทิตย์ครับ คนวันที่ 18 หลายคนเข้มแข็งพอที่จะเลือกเดินในทางสว่าง ในทางที่ถูกต้อง แม้จะต้องต่อสู้ลำบากกว่าจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ซึ่งอาจารย์อยากจะขอให้คุณอดทน ต่อสู้ฟันฝ่าพลังมืดของพระราหู เดินตามแสงสว่างของพระอาทิตย์ที่นำทาง แล้วคุณจะพบแต่สิ่งดีๆ พบกับความสำเร็จความเจริญงดงามรุ่งโรจน์ได้ในที่สุดครับ ดังนั้นจะเข้าหาหรือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ ให้คุณสืบดูให้ดี มีสติพิจารณาให้รอบคอบด้วยว่า เป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจแบบไหน เทาๆมืดๆหรือขาวสว่าง จะได้ไม่เดือดร้อนสาหัสภายหลังครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาตนดีแล้ว จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูง จะรู้ว่าใครมาดีมาร้าย ใครที่จะพาให้พบกับความเจริญรุ่งเรือง ใครที่จะพาให้พบกับความเสื่อมเสียล่มจม จะรู้จักคบคนที่ดีจริงใจ เลือกหนทางที่ดีที่นำพาความสำเร็จความเจริญมาให้แก่ตนเองครับ ด้านหน้าที่การงานของคนวันที่ 18 เป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองสูง มีความทะเยอทะยานสูง ถ้าได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักตนเองชอบตนเองผูกพันแล้ว จะทุ่มเทสุดกำลังกายและใจ เหนื่อยแค่ไหนหรือมีอุปสรรคขัดขวางขนาดไหน ก็ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เป็นคนในแบบถ้างานไม่เสร็จก็ไม่หยุดพัก ยอมอดหลับอดนอนทำงานหามรุ่งหามค่ำ จะต่อสู้ฟันฝ่าหาวิธีการหาหนทางลงมือทำจนประสบความสำเร็จสูงสุดให้ได้ แต่คนวันที่ 18 จะมีพลังของพระราหูในดวงชะตาทำให้หน้าที่การงานมักพบเจอกับปัญหาอุปสรรค มักมีคนอิจฉาริษยา คนชักชวนให้หลงผิดให้ใช้ทางลัดผิดๆ พวกทุจริตคอร์รัปชัน ธุรกิจหน้าที่การงานแบบเทาๆ อบายมุขหรือผิดกฎหมาย หรือชักนำให้ทำเรื่องที่ผิดศีลธรรมรุนแรงจนเสื่อมเสียชื่อเสียง หน้าที่การงานได้ คนวันที่ 18 ในเรื่องหน้าที่การงานถ้าได้รักได้เคารพนับถือหรือผูกพันกับคนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนร่วมงาน หรือลูกน้องบริวาร จะช่วยเหลือทุ่มเทจริงใจ ใครมีปัญหาเดือดร้อนการงานก็พร้อมจะให้คำแนะนำช่วยเหลือ ช่วยคิดช่วยทำช่วยผลักดันให้ประสบความสำเร็จในที่สุดครับ คนวันที่ 18 ถือว่าเป็นนักวางแผนตัวฉกาจและลงมือปฏิบัติจนสำเร็จ ฉลาดไหวพริบดี เอาตัวรอดจากปัญหาอุปสรรคจากศัตรูคู่แข่งจากสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ดี ถ้าถูกศัตรูถูกคนอิจฉาริษยาใส่ร้าย คิดร้ายปองร้ายจนเสียหลัก เสียหายรุนแรง คนวันที่ 18 อาจจะถอยมาตั้งหลักใหม่เงียบๆ รอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงในอาชีพการงานขึ้นมาใหม่ แล้วจึงจะแก้แค้นตอบกลับอย่างสาสมจมดินไปเลยก็เป็นได้ หลายครั้งที่คุณจะตอบโต้แบบลับๆ ไม่ให้ศัตรูที่คิดร้ายทำร้ายต่อคุณได้รู้ตัว มีการวางแผนหลายวิธีอย่างดี โดยที่ตัวคุณไม่ต้องออกหน้าลงมือเองครับ และถ้าในกรณีที่คุณถูกทำร้ายรุนแรงจนเหลืออดจริงๆ คนวันที่ 18 อาจจะตอบโต้ในทันทีทันใด อย่างเจ็บแสบไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ ต้องทวงความยุติธรรมเกียรติยศชื่อเสียงกลับคืนมาให้ได้ครับ คนวันที่ 18 ที่จริงเป็นคนไม่ทำร้ายไม่คิดร้ายต่อใครก่อน เป็นคนใจกว้างใจใหญ่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำ จะตอบโต้อย่างรุนแรงก็ต่อเมื่อถูกรังแกถูกทำร้ายอย่างไม่เป็นธรรมก่อนครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาตนเองไปในทางที่ดีแล้ว จะมีอำนาจบารมีสูง จิตใจเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง มีความรู้ความสามารถสูง มีความโดดเด่นในสังคม คิดและทำโครงการใหญ่จนประสบความสำเร็จ มีความเป็นผู้นำ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องบางครั้งอาจจะเอาตัวเองเป็นใหญ่ แล้วจะเกิดปัญหากับบริวารลูกน้องหรือลูกหลาน มักทำดีต่อหน้า ทำเหมือนเชื่อฟังเกรงกลัว แต่ลับหลังแล้วจะชอบไปแอบนินทาว่าร้าย ทรยศหักหลังให้คุณเจ็บช้ำใจ ทำคุณคนไม่ขึ้น ถ้ามีการทะเลาะวิวาทจะไม่จบง่ายๆ แม้บางครั้งคุณอยากจบ แต่ศัตรูหรือคนที่ก่อปัญหาไม่ยอมจบง่ายๆ จึงควรระวังในเรื่องของคดีความ ควรหลีกเลี่ยงการมีเรื่องทะเลาะวิวาทขัดแย้ง โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางราชการทหารตำรวจ ผู้มีอิทธิพล ผู้มีอำนาจทางการเมือง ยิ่งต้องระวังให้มากคุณอาจถูกเล่นงานหนักจนล่มสลายได้ครับ คนวันที่ 18 หลายคนอาจจะอาภัพในเรื่องการเรียนการศึกษาหาความรู้ ทั้งที่เป็นคนที่ฉลาดหัวดีหัวไวเรียนเก่ง แต่ชะตามักถูกตัดทอนให้มีปัญหาอุปสรรค ไม่ได้เรียนเรียนไม่จบ ต้องหยุดเรียนกลางคัน หรือไม่ได้เรียนในสายที่ตนเองอยากเรียน ไม่ได้สำเร็จการศึกษาในสาขา หรือในระดับชั้นที่ตนเองตั้งใจไว้ หรือบางคนเรียนด้านหนึ่งแต่กลับได้ทำงานในอีกด้านหนึ่ง บางคนมีปัญหาเรื่องทุนการศึกษา หรือมีปัญหาคบเพื่อนไม่ดี หรือมีคนไม่ดีชักนำให้ออกนอกลู่นอกทาง จนเสียการเรียนอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพการงานที่ดีที่มั่นคงในอนาคตได้ครับ คนวันที่ 18 หลายคนต้องเผชิญชะตาแบบนี้ แต่ถึงอย่างไรก็อย่ายอมแพ้ครับ หลายคนอาจจะทำงานทำการด้วยวุฒิการศึกษาที่น้อยไปก่อน แล้วจึงทำงานไปเรียนไป หรือเก็บเงินได้มากพอแล้วก็มุ่งเรียนให้จบปริญญาตรีดังที่ตั้งใจ แล้วมีหน้าที่การงานที่ดีที่มั่นคง แต่ก็มีคนวันที่ 18 หลายคนที่แม้อาภัพในเรื่องการเรียนการศึกษา ไม่ได้จบปริญญาก็ไม่ได้เอามาเป็นปัญหาอุปสรรค ก็สามารถทำงานประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานอิสระส่วนตัวด้วยมันสมองความสามารถ ขยันอดทนทุ่มเทแรงกายแรงใจจนประสบความสำเร็จ ร่ำรวยก็มีเยอะครับ บางทีใบปริญญาก็ไม่ใช่ตัววัดคุณค่าหรือความสำเร็จของคนครับ ดังนั้นคนที่เกิดวันที่ 18 หาตัวเองให้เจอ มองให้เห็นด้านที่ดีด้านที่เก่งกาจของตัวคุณเอง และพัฒนาไปให้ดีอย่างมุ่งมั่นอดทน แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับ คนวันที่ 18 ที่ประสบความสำเร็จได้ จึงต้องเป็นคนที่พัฒนาตนดีแล้ว เป็นคนที่มีสติรอบคอบ มีวุฒิภาวะที่ดี เด็ดเดี่ยวมั่นคง ขยันอดทน เก่งและฉลาดรอบตัว ใช้มันสมองความรู้ความสามารถของตนเองล้วนๆ ไม่มีคำว่าฟลุก เพราะกว่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอย่างมากครับ คนวันที่ 18 เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคลองผิดลองถูกมาเยอะ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต สู้ชีวิตที่ทรหดอดทน แล้วเรียนรู้จากความผิดพลาดปัญหาอุปสรรคต่างๆ จดจำเป็นบทเรียนชีวิต แล้วแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตนเอง และระวังไม่ให้เกิดปัญหาเดือดร้อนขึ้นมาอีก แล้วในที่สุดคนวันที่ 18 พอมีอายุมากขึ้น ส่วนมากจะคิดได้จะตั้งตัวได้ เข้าสู่การเป็นคนมีวุฒิภาวะสูง ตั้งสติมีความระมัดระวังรอบคอบมากขึ้น จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง และมีชีวิตที่มีความสุขได้ในที่สุดครับ บางคนเรียนรู้เข้าใจตั้งสติได้เร็วตั้งแต่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนักกับคนที่เกิดวันที่ 18 โดยมากกว่าจะตั้งสติตั้งตัวมีวุฒิภาวะที่ดี ก็ผ่านไปจะครึ่งชีวิตแล้ว หรือพ้นวัยหนุ่มสาวไปแล้ว ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนวันที่ 18 ทุกคน ให้ผ่านพ้นอุปสรรคสิ่งเลวร้ายทั้งหลายในชีวิตไปได้ด้วยดีกันทุกคนนะครับ คนวันที่ 18 หลายคนเลยที่พัฒนาตนเองโดยเอาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต จะทำให้เป็นคนมีคุณธรรม ไม่โลภไม่อยากมีอยากได้ของคนอื่น ไม่ลุ่มหลงมัวเมาในอบายมุขไม่ทะยานอยากจนเกินตัว มีสติรอบคอบใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลตามความเป็นจริง มีคุณธรรม มีความยุติธรรม ไม่เห็นแก่ตัวหรือพวกพ้องจนทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสียหาย ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดี ไม่โกรธ ไม่โมโหร้าย ไม่ใจร้อนวู่วาม ชีวิตมีการวางแผนเป็นขั้นตอน ไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล ไม่ช่วยเหลือคนสเปะสปะ ช่วยเหลือคนตามเหตุผลที่เหมาะสม เลือกที่จะช่วยเหลือในสิ่งดีๆ คนดีๆ ที่ต่อยอดเป็นกุศล ไม่นำความเดือดร้อนเสียหายมาสู่ตนเองหรือคนรักคนใกล้ชิดได้ ส่วนคนไหนหรือเรื่องไหนที่เลวร้ายเกินทน ก็รู้จักปล่อยวางตัดใจได้ ไม่ใจอ่อนไปแบกรับ จนตัวเองต้องเดือดร้อนหรือตายทั้งเป็น เพราะไปรับกรรมแทนเขา หลายๆ อย่างปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของคนนั้นบ้างก็ได้ครับ เราช่วยเหลือทุกคนบนโลกนี้ไม่ได้นั่นคือความจริง เมื่อรู้จักปล่อยวางได้เช่นนี้ คนวันที่ 18 ที่มักเดือดร้อนเสียหายเพราะคนอื่น ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่เดือดร้อนเสียหายเพราะคนอื่น มีความเจริญและสงบสุขร่มเย็นในชีวิตครับ บางคนมุ่งมั่นทางธรรมอย่างเด็ดเดี่ยว มุ่งหวังตั้งมั่นหลุดพ้นทางโลก เข้าสู่นิพพานในชาตินี้ หรือชาติใดชาติหนึ่งในอนาคตเลยทีเดียวครับ คนวันที่ 18 ที่พัฒนาจิตใจตนเองดีแล้ว จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บอาการ เก็บความรู้สึกได้ดี เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค เผชิญกับคนนินทาว่าร้ายใส่ร้าย คนที่หักหลังปองร้ายต่างๆ จะวางมันไว้ก่อน แล้วจะค่อยๆ แสดงฝีมือ แสดงผลงานหรือแสดงให้เห็นด้านที่ถูกต้องด้านที่ดี แสดงให้เห็นคุณค่าในตัวคุณ เพื่อลบคำสบประมาทนินทาว่าร้ายที่ไม่จริงทั้งหลาย จะประกาศชัยชนะและข้ามพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งในที่สุดครับ ดวงชะตาหรือดวงดาวฟ้าลิขิตไว้นั้น ก็เป็นส่วนหนึ่ง สิ่งที่ลิขิตไว้มีทั้งด้านดีและด้านร้าย แต่ตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเลือกเดินและเลือกลิขิตชีวิตว่าจะเลือกดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี ทางที่สว่าง หรือว่าทางที่ชั่วร้ายมืดมน ถ้าเลือกทางที่ดีชีวิตก็ดีครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดวันที่ 18 คือ มีดาวพระเกตแฝงเร้นเข้าหนุนอยู่ในดวงชะตาด้วยครับ ดาวพระเกตถือว่าเป็นดาวที่นำพาให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพยดาคอยปกป้องรักษาคุ้มครอง ช่วยเหลือแก่ดวงชะตาคุณได้ครับ แต่ดาวพระเกตจะเป็นคุณต่อดวงชะตาของคนวันที่ 18 ได้นั้น คนวันที่ 18 นั้นจะต้องเป็นคนที่ดำรงอยู่ในศีลธรรมอันดี มันสร้างบุญสร้างกุศล คิดดีทำดี ชีวิตจะประสบโชคดี ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งเลวร้าย และทุกภัยอันตรายทั้งปวง นอกจากนี้ผลบุญยังหนุนให้เลข1ดาวพระอาทิตย์ และเลข8ดาวพระราหู ส่งผลให้มีแต่สิ่งดีๆด้านดีๆ แก่ดวงชะตาของคนที่เกิดวันที่ 18 ด้วยครับ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองของคนวันที่ 18 หลายคนใช้จ่ายเก่งพอสมควร หลายครั้งที่ใช้จ่ายเกินตัว เพราะความใจใหญ่ช่วยเหลือคนอื่น และควรระวังอย่าหลงใช้จ่ายไปกับอบายมุขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการพนันเพราะจะได้ไม่คุ้มเสีย หลายคนถึงกับมีหนี้สินล้นตัว หมดเนื้อหมดตัวได้ครับ คนวันที่ 18 บางคนก็อาจจะพอมีโชคทางด้านการเงินอยู่บ้าง แต่โชคร้ายทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็มีเยอะเช่นกัน ชีวิตมักถูกฉ้อโกง หลอกลวงทรัพย์สินเงินทอง หลายคนดวงการเงินกำลังดี มีรายได้ดี ธุรกิจการงานทำมาค้าขายร่ำรวย แต่โชคร้ายก็มาเยือน ทุกขลาภก็ตามมา มีเหตุให้เสียทรัพย์ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุเพศภัยจนต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง จ่ายค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลจนทรัพย์สินเงินทองร่อยหรอ ถูกมิจฉาชีพหลอกลวงคดโกง ถูกหุ้นส่วนผู้ร่วมงานหลอกลวงคดโกง เอารัดเอาเปรียบ ถูกคนขอยืมทรัพย์สินเงินทองแล้วไม่ได้คืน ถูกหลอกให้ทำนิติกรรมสัญญาหรือค้ำประกันให้คนอื่น สุดท้ายตนเองต้องชดใช้หนี้สินแทนคนอื่น หมดเนื้อหมดตัว บางคนการเงินกำลังดีมีโชคเข้ามา ก็ดันถูกคนปองร้ายกลั่นแกล้ง ขัดแข้งขัดขา จนต้องสูญเสียโชคลาภรายได้มากมายไปต่อหน้าต่อตาโดยฉับพลันก็มีครับ คนวันที่ 18 เป็นคนที่ชีวิตการเงินพลิกผัน เอาแน่เอานอนไม่ได้ที่สุดครับ หลายครั้งที่คนรักคนสนิท คนใกล้ตัว ญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเป็นพี่น้องคลานตามกันมา พ่อแม่เดียวกัน หรือแม้กระทั่งเป็นลูกในไส้ของคุณเองนั่นแหละครับ ตัวดี ที่คอยหลอกลวงคดโกง หรือสร้างความเดือดร้อนเสียหายให้คุณสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง อาจารย์ขอเตือนให้ระวังคนในครอบครัว และคนใกล้ตัวให้ดีด้วยครับ จะช่วยเหลือทางด้านทรัพย์สินเงินทองแก่ใคร ให้ใช้เหตุผลที่ถูกต้องเหมาะสมเหนือความรักความหลง หรืออารมณ์ส่วนตัวให้มาก ให้มีสติรอบคอบเสมอ ควรดูแลจัดการทรัพย์สินเงินทองให้ดี ซึ่งจะช่วยให้คุณไม่สูญเสียหรือเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินเงินทอง ที่อุตส่าห์ขยันทุ่มเทหามาอย่างดี และรักษาไว้ให้อยู่กับคุณได้นานตลอดไปครับ จะเห็นได้ว่าคนวันที่ 18 นั้น มักต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ความไม่แน่นอนทั้งด้านการเงินการงานชีวิตความเป็นอยู่ แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ท้อแท้ต่อปัญหาอุปสรรคง่ายๆ ไม่แยแสเกรงกลัวต่อปัญหาอุปสรรค หรือคนที่คิดร้ายปองร้ายทั้งหลายครับ ไม่แคร์ไม่สนใจกับคนพวกนี้ให้เสียเวลา มักจะพูดกับตัวเองว่าช่างมันไม่ตายหาเอาใหม่ได้ คนวันที่ 18 จะใจนักเลงแบบนี้แหละครับ แล้วพอตั้งตัวสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงได้ใหม่ จึงจะหาวิธีทวงคืนล้างแค้นอย่างเจ็บแสบสาสม หลายเท่าต่อคนที่ทำชั่วทำเลวกับคุณชนิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนเสียหายต่อคุณหรือคนอื่นในสังคมได้อีกครับสำหรับด้านความรักของคนวันที่ 18 ค่อนข้างเป็นคนเลือกคู่ครอง เป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบ หรือคำสั่งของใคร ไม่ชอบให้ใครมาบังคับจิตใจ ก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวของคุณเกินไป ถ้าเป็นแบบนี้คุณจะถอยห่าง หรือเลิกคบหาไปเลย คนวันที่ 18 จะยอมให้ใครมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตนเอง ก็ต่อเมื่อเป็นรักแท้ของเขาหรือเธอจริง ๆ จะทุ่มเทดูแลช่วยเหลือ เอาใจใส่คนรักอย่างเต็มที่ และมีหลายครั้งเลยที่จะทำแบบดีอย่างไร้ที่ติด้วยความจริงใจ ยินยอมยินดีจากตัวคุณเอง แต่ก็ขอให้ระวังพลังของพระราหู ที่จะทำให้คุณลุ่มหลงคนรักจนหัวปักหัวปั๊มอะไรก็ยอมให้เข้าไปหมด ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสีย ระวังถูกหลอกให้รักให้หลง พอเขาปอกลอกคุณหมดตัวแล้วก็ทิ้งคุณไปมีคนอื่น จะรักใครชอบใครก็ให้มีสติ ให้สมเหตุสมผลด้วยครับ คนวันที่ 18 มักเผชิญกับเรื่องที่พลิกผันผิดหวังเสียใจในเรื่องความรัก หรือคนรักหลายครั้งกว่าจะเจอคนที่เป็นคู่แท้ครับ บางคนแต่งงานช้าหรือเป็นโสดไร้คู่ครอง ให้ระวังปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า ทะเลาะวิวาทขัดแย้งกับคู่ครอง มีปัญหาหย่าร้างหรือต้องพลัดพรากจากคนรัก บางคนเป็นม่ายก่อนวัยอันควร ชีวิตครอบครัวมักมีปัญหา คนวันที่ 18 เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริง พร้อมที่จะโอบอุ้มดูแลช่วยเหลือคนรักทุกวิถีทาง ตราบใดที่คนรักหรือคู่ครองของคุณไม่นอกใจ คบชู้ คบซ้อน ทรยศหักหลังความรักที่คุณมอบให้ นี่คือสิ่งที่คนวันที่ 18 ยอมรับไม่ได้ และให้อภัยไม่ได้จริงๆ ถ้าจับผิดได้คาหนังคาเขาว่าถูกนอกใจ ก็พร้อมจะตัดขาดหย่าร้าง แยกทางอย่างไม่เหลือความผูกพันใดๆกันอีก ทางใครทางมันอย่าได้เจอกันอีกครับ ด้านอาชีพการงานที่เหมาะกับคนวันที่ 18 เนื่องจากชีวิตมีเกณฑ์โยกย้ายบ่อย ถ้าเป็นข้าราชการก็มักต้องโยกย้ายบ่อย ถ้าทำงานบริษัทก็มักต้องย้ายสาขาย้ายตำแหน่งย้ายที่ทำงานบ่อย คนวันที่ 18 จึงไม่เหมาะกับอาชีพที่ทำงานอยู่กับที่ ต้องยอมรับสภาพให้ได้จึงจะอยู่ได้ ควรหางานที่ได้ติดต่อเดินทางบ่อยๆ จะเป็นผลดีต่อตัวคุณมาก อาชีพการงานที่เหมาะกับคนวันที่ 18 อาทิเช่น ผู้บริหารบริษัท หรือหน่วยงานองค์กรต่างๆ นักวางแผนพัฒนา นักดูแลจัดการบริหารการเงิน ธนาคาร สินเชื่อ รับจำนองจำนำ ทหาร ตำรวจ นักการเมือง นักปกครอง นักกฎหมาย อัยการ ตุลาการ ผู้บริหาร งานวงการบันเทิง ครีเอทีฟ นักร้อง นักแสดง นักประพันธ์ งานการท่องเที่ยว งานเกี่ยวกับการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ งานติดต่อประสานงาน เป็นนักธุรกิจ ค้าขาย นักประดิษฐ์ วิศวกร แพทย์ พยาบาล งานสาธารณสุข งานมูลนิธิประชาสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้คน งานจิตอาสา นักกีฬาเป็นต้นครับ ทางด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บของคนวันที่ 18 โดยทั่วไปเป็นคนมีพละกำลังแข็งแรงดี แต่ก็ให้ระวังโรคภัยเกี่ยวกับโรคผิวหนัง โรคภูมิแพ้ ไซนัส โรคระบบทางเดินหายใจ หลอดลม ปอด หัวใจ โรคเกี่ยวกับระบบเลือด โรคต่อมต่างๆในร่างกายผิดปกติ โรคเครียด โรคความดัน โรคเกี่ยวกับดวงตา และให้ระวังการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ และการทะเลาะวิวาทต่างๆ เป็นต้นครับ ทางด้านการทำบุญทำกุศล เสริมบุญบารมี เสริมโชค เสริมดวงชะตาสำหรับคนวันที่ 18 อาจารย์ขอแนะนำว่าบุญกุศลในเบื้องต้นที่ทำได้ง่าย และไม่เสียเงินใดๆเลย คือ หลีกห่างไม่ข้องเกี่ยวกับอบายมุขดำรงตนอยู่ในศีลธรรมที่ดี ฝึกสมาธิภาวนา รู้จักสงบอารมณ์จิตใจระงับกิเลส มันทำความดีอย่างมีสติรอบคอบ แล้วชีวิตคุณจะเจริญรุ่งโรจน์มีความสุข นอกจากนี้ควรทำบุญบำเพ็ญกุศลให้แก่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรกราบไหว้สักการะบูชา เช่น พระอาทิตย์ พระราหู ที่เป็นเทวดาแห่งดวงดาวที่ส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณโดยตรง พระเกศ เทพนพเคราะห์ต่างๆ พระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่กาลีปราบมาร พระวิษณุหรือพระนารายณ์ ท่านท้าวมหาพรหม พระยายมราช ท้าวเวสสุวรรณ พระแม่ธรณี พระสยามเทวาธิราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองทั้งหลายเป็นต้น ถ้าเป็นทางสายจีนก็เช่น พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เง็กเซียนฮ่องเต้ เทพไฉสิงเอี้ย ไทสวยเอี้ย ตัวเหล่าเอี้ย อรหันต์จี้กง แปดเซียนอรหันต์ เทพเจ้ากวนอูเป็นต้น และทำบุญอุทิศบุญกุศลให้แก่บุพการี บิดามารดา ครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ไปสู่สุคติด้วยดีครับ เทพเจ้านั้นก็เลือกในสายที่ตนเองนับถือศรัทธา บุญกุศลที่ทำอุทิศให้นั้น แน่นอนว่าแต่ละคนไม่สามารถทำได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เลือกทำตามที่เหมาะสมแก่โอกาส และฐานะอัตภาพของตนเอง จะมากจะน้อยก็ล้วนเป็นบุญกุศลทั้งนั้นครับ เช่น ร่วมทำบุญสร้างวัดวาอาราม บุญสังฆทานถวายพระสงฆ์ บุญถวายเทียน ถวายหลอดไฟ หรือสิ่งที่ให้แสงสว่าง ช่วยบำรุงค่าไฟแก่วัด บุญถวายน้ำ ช่วยบำรุงค่าน้ำแก่วัด เททองหล่อพระ บุญกฐินผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างสาธารณูปโภค บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บริจาคโลหิต และช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ประสบภัยทั้งหลายด้วยจิตบริสุทธิ์ และมีสติ อย่าทำด้วยความหลงงมงายหรือเกินตัว แล้วชีวิตของคุณจะประสบแต่สิริมงคล เคราะห์กรรมวิบากกรรมก็เบาบางลง โชคดีมั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง ประสบแต่ความสำเร็จ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบตัวให้การช่วยเหลือดูแลด้วยดี มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีคนนับถือ มีความสงบสุขร่มเย็นตลอดไปครับ ส่วนท่านที่ต้องการแก้เคล็ด เสริมดวงทางเลขศาสตร์ เลขที่ส่งผลดีต่อคนที่เกิดวันที่ 18 หรือเลข 18 ที่สุดคือเลข 9 ที่ส่งผลดีต่อทั้งเลข 1 และเลข 8 นอกจากนี้จะใช้เลขมงคลที่ดีต่อชีวิต เป็นการเสริมสิริมงคลแก่ดวงชะตา เช่น เลข 1441 1551 1991 2442 2992 4554 5995 และ 99 เป็นต้น หรือจะเขียนหรือทำหมายเลขที่ชอบในจำนวนนี้ หรือหมายเลขมงคลตัวอื่นที่ชอบพกติดตัว ติดกระเป๋าเงิน หรือกระเป๋าอะไรที่ใช้เป็นประจำ เพื่อเป็นสิริมงคลก็ทำได้ครับ ที่อาจารย์ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้รู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ประจำวันเกิด เมื่อรู้แล้ว ต่อไปเลขศาสตร์ดวงดาวจะไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่องมงายไร้เหตุผล หรือเป็นสิ่งลิขิตชะตาชีวิตของคุณฝ่ายเดียว แต่คุณจะรู้ข้อดีข้อเสีย รู้จักระมัดระวังตัว และย้ำเตือนให้ดำเนินชีวิตอย่างรอบคอบมีสติ ปรับปรุงแก้ไขกำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง อย่างมีเป้าหมายไปในทางที่ดีได้ จะเห็นว่าในที่สุดแล้วจะดีหรือร้าย ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ ที่คุณเป็นผู้กำหนดด้วยนั่นเอง ฉะนั้นขอให้ทุกท่านหมั่นสร้างกุศลผลบุญ คุณงามความดีกันให้มากๆดีกว่าครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิต มีความสุขทุกท่านครับ